ใจเย็นๆก่อนที่จะเติมเงินนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารูปนี้ขึ้นมาก่อนเนาะเนื่องจากว่าคุณเห็นตัวละครป่ะและเลเวลอยู่ที่แปดสิบเอ็ดส่วนราคานะครับส่วนราคาเนาะอยู่ที่ประมาณ สามพัน เอาง่ายๆครับที่ผมต้องการในคลิปนี้แค่ยกตัวอย่างก่อนเนื่องจากว่ามันมีปัญหาคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยแล้วก็อยู่ดีเติมเลยโดยที่ไม่ดูราคาตลาดเลยนะครับอันนี้คือแค่ตัวอย่างเฉยๆนะอ่ะทีนี้อยู่ที่ราคา สามพัน ครับแล้วเพื่อนๆเห็นปะเวลแปดสิบเอ็ด ซับเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแน่ๆทุกสีดังนั้นหมายความว่าถ้าซื้อไปเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้เนาะซับหนึ่งร้อยหกสิบคุณไม่ต้องทำแล้วนี่ยังไม่รวมเหรียญเก่าๆที่มีแน่ๆนะครับแล้วก็ผ่านตู้สิบมาแล้วแน่ๆตัวละครใหม่มี meta มีคือเล่นได้สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับอ่ะทีเนี้ยหลังจากเห็นมันเป็นยังไงต่อเนื่องจากในกลุ่ม ไลน์ เนี่ยเริ่ม <laughs> เรียกว่าเริ่มดีไหมเรียกว่าบอกว่าเติมเงินดีกว่าเติมในส่วนอะไรใช่ป่ะผมไม่ผมไม่มั่นใจนะว่าเติมตู้ไหนเนาะแต่ว่าทีเนี้ยน่าจะมีอยู่แค่สองหลัก ไม่เติมตู้พ่อ ก็เติมเอ่อเนี่ยไม่เติมตู้พ่อก็ก็ตู้แฉงอ่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพันสี่ตู้แฉงพันพันร้อยใช่ป่ะทีเนี้ยผมเลยต้องการจะบอกว่าก่อนที่จะเติมอ่ะคำนวณก่อนและไปดูด้วยเช่นสมมุติว่าวันนี้ถ้าเราเติมเนาะ แล้วอันนี้ยังไม่รวมกับว่า ไอ ดี ของคุณอ่ะ ได้ดองเศษตรงนี้ไว้แล้วหรือเปล่า แต่ ไอ ดี เมื่อกี้ที่ผมแนะนำอ่ะเวลร้อยไปแล้วนะ เห็นปะคือคือไม่ต้องไปสนใจอ่ะแล้วแบบคุณได้ซับร้อยหกสิบไปด้วยอะไรมาด้วยอะไรเงี้ยแต่สำหรับบางคนที่แบบ เพิ่งเพิ่งซื้อไอ ไอ ดี ดองเพชรมาแล้วเติมอ่ะอันนี้คือไม่เห็นด้วยเลยนะเช่นแบบซับร้อยยี่สิบซับร้อยสิบอย่างเงี้ยแล้วก็ อี เอ็กซ์ มีแบบ ยังไงอ่ะคือคือมีแค่ช่วงช่วงช่วงดองเพชรอ่ะที่มันเพิ่งมาอ่ะก็มีมีอะไรบ้างอ่ะมีแชงค์มีโรเจอร์มีนิกะอ่ะมีตัวนี้มีตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวประมาณเนี้ยเออแล้วคุณก็ไปเติมแล้วอ่ะโดยโดยที่เมื่อกี้อย่างที่เอาให้ดูอะคือเอ้ย อี เอ็กซ์ มันก็พอๆกันป่าวะแถมเป็น เวลร้อยมีซับเยอะ มันมันได้หลายอย่างครับมันมันได้หลายอย่างเลยถ้าสำหรับ ไอ ดี ที่เลเวลอย่างเงี้ยแปดสิบเอ็ดนะเหตุผลทำไมก่อนเนื่องจาก Overboost อ่ะ มันก็ได้เพิ่มไปอีกนะทำไมอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูในส่วนของตรงนี้แล้วกัน คุณเห็นพวกตัวละครสองดาวป่ะอันนี้ ไอ ดี ผมอะเลเวลอยู่ที่ประมาณสามสิบ สี่สิบประมาณนี้เอาว่าไม่ไม่เกินสี่สิบ เห็นไหมว่าอันเนี้ย มันจะเริ่มหลักพันไปแล้ว หรือเรียกง่ายๆเวลสักห้าสิบ หกสิบอะตรงเนี้ยมันจะ boost สามได้ทุกตัวเลยเว้ยหลังหลังได้ ไอ ดี ไปอะตรงเนี้ยมัน boost สามแน่ๆอยู่แล้วแล้วที่เหลือคุณจะเอาตัวละครไปเล่นก็ได้หรือไม่เอาไปเล่นก็ได้แล้วคอยแลกเศษ ยัดเหรียญ op อะเออเนี่ยแค่ตรงเนี้ย overboost ก็สี่สิบไปแล้วนะแต่ถ้าหากคุณแบบคือผมอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มีอคติกับ ไอ ดี ดองเพชรนะแต่มองถึงความคุ้มอะครับก่อนที่จะเติมอะดังนั้นเลยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะจุดเนี้ยกันก่อนคือมันมีในส่วนมันมันไม่จบแค่ overboost เมื่อกี้แค่สองดาวนี่สี่สิบแล้วนะยังไม่รวมสามดาวที่เกมแจกยังไม่รวมเหรียญยังไม่รวมเงินเวลแปดสิบแน่นอนครับว่าเงินอ่ะมันมากกว่า ไอ ดี level สามสิบหกอย่างของผมแน่ๆมากกว่าเท่าตัวเท่าตัวครึ่งด้วยเท่าตัวครึ่งด้วยนะคือสามารถทำ overboost หนึ่งร้อยได้เลยอ่ะโดยที่อันเมื่อกี้ ยังไม่ร้อยนะ ทำได้อีกนะยังไม่ร้อยเออแต่ทรัพยากรมันมีไงโอเคป่ะคือมันมีทรัพยากรคือเงินไงมันมีแต่ ไอ ดี ใหม่มันไม่มีแล้วทีเนี้ยคุณจะต้องเล่นกว่าแล้วจะแปดสิบเนี่ย มันต้องใช้เวลาเล่นนานมากนะครับคือโอ้ หกเดือนอะเอาแบบขยันนะหกเดือนคือเก็บทุกกล่องทุกวันด้วยนะเออหกเดือนถึงหรือแปดเดือนประมาณเนี้ยแต่ว่าอย่าง ไอ ดี อย่างอย่างผมเพื่อนๆลองลองดูดิอันนี้ผมยังแลกตัวละครสามดาวอยู่เลยอะเห็นป่ะเออแต่ถ้าว่าแปดสิบบางบางคนแม้ว่าอาจจะไม่เคยแลกเลยก็ตามแต่ขั้นต่ำสามดาวตรงนี้เวลร้อยทุกตัวไปแล้วไง เขียยังมันได้แบบโอ้มันได้หลายส่วนเลยครับดังนั้นเลยอยากให้เข้าใจก่อนที่จะเติมเงินสำหรับเกมนี้มันไม่เหมือนเกมอื่นเนาะซึ่งเราสามารถเลือก ไอ ดี ได้แบบเยอะแยะมากมายเลยอะตามงบส่วนใหญ่ถ้าราคา สามพัน เนี่ยได้ดีๆเยอะมาก เยอะมากๆหรืออย่าง ไอ ดี ของผมที่ซื้อมา อ่ะเอาเอาให้ดูก่อน ที่ซื้อมาถึงถึงแค่น้องงูนะถึงแค่น้องงูนะเพื่อนๆลองดู อี เอ็กซ์ กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวนะราคาพันเดียวแล้วทีเนี้ยตอนสามปีเพิ่งผ่านไปเนี่ยผมได้อีกหนึ่ง สอง สามเห็นปะ เออเนี่ยผมได้มาเพิ่มนะหนึ่ง สอง สาม ดังนั้นเนี่ย อี เอ็กซ์ มันก็เลยเพิ่มอ่ะแล้วคุณก็หกปี ไอ ดี ผมอะมีอีกกี่ตัวขั้นต่ำก็อีกสองเท่ากับสิบสอง อี เอ็กซ์ ไปแล้วเห็นปะทันใดที่ซื้อมาแค่เจ็ดถูกต้องครับดังนั้นหมายความว่าไอตอนเล่นอ่ะมันมีต่อเนื่องเนาะหนึ่งโอเคแม้ว่าคุณได้ ไอ ดี ที่ดีมาแล้วแต่ถ้าคุณดองเพชรไม่ดีดังนั้นเนี่ยผมเลยเอา ไอ ดี เมื่อกี้ให้ดูไงเลเวลแปดสิบหมายความว่าจริงๆอ่ะ อี เอ็กซ์ มันต้องมีมากกว่านั้น แต่น่าจะพลาดตรงที่ว่าอันนี้คือสามารถตอบได้เลยเนาะเพราะว่าเป็นหลายคนมากเช่นสมมุติมีตู้บัตรดำมาเงี้ย เอ่อ เดี๋ยวนะตู้บัตรดำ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 เนี่ยเนี่ยตู้เงี้ยมาปุ๊บสุ่มแม่งเลยแต่ส่วนใหญ่คนไม่น่าสุ่มเดือนสองเดือนนี้เนาะแต่เดือนหน้า legend มาใหม่แน่เช่นอย่างจาบาหรือกาลูกาล่าอะไรเงี้ยมาปุ๊บสุ่มแม่งเลย มันมีปัญหาตรงนี้ครับพอสุ่มปุ๊บคุณจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ ซึ่งแน่นอนปกติคนหา ไอ ดี อี เอ็กซ์ เท่านั้นไม่มีใครแบบอ่าขอเลลี่ดำน้อยมีแต่น้อยน้อยมากๆส่วนตอนนี้ที่คนหา legend จริงๆแค่จาบาตัวละครอื่นแทบไม่มีเลยโอเคยังมันมีหลายส่วนครับดังนั้นเนี่ยอยากให้เขาเข้าใจใหม่นะผมไล่ใหม่นะ หนึ่งถ้าเป็นไปได้ควรหา ไอ ดี ที่เออขอขอชี้เป้าเลยแล้วกันเนาะเลเวลห้าสิบขึ้นไปอันนี้อย่างแรกดีอย่างแรกคือผ่านนะครับถ้าได้ถ้าได้แต่ราคาก็น่าจะเพิ่มเนาะสองคือในส่วนของเหรียญถ้ามีเหรียญอีเวนต์เก่าๆอ่ะดีเช่นไคโดอีเวนต์อันนั้นดีอ่ะเอาให้ดูด้วยเดี๋ยวกลัวจะ ไม่รู้ว่าเป็นอันไหนเนาะเนี่ยเหรียญเนี้ยถ้ามีก็ดีมันกินกับอะไรก็อร่อยสำหรับอันนี้นะอ่ะสามนะครับก็คือในส่วนของเรื่องเพชรตอนนี้เพชรศูนย์ได้ไม่มีปัญหาเพราะหกปีการันตีตัวสองตัวสุดท้ายแน่นอนคุณจะได้ต่ออันนั้นคือสามนะครับสี่ก็คือไอ้พวก อี เอ็กซ์ พวกเนี้ยกี่ตัวตัว meta ไหมแต่ใน ไอ ดี เนี่ยผมอยากให้มีเนาะอันนี้ขอชี้เป้าเลยนะ นิกะ เอาว่าตอนนี้นะ นิกะ แชงโรเจอร์ น้องงู อันเนี้ย เออ แล้วก็โรเจอร์ดำเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือตัวละครที่ควรจำเป็นที่จะต้องมี เพราะถ้ามี ไอ ดี ของคุณจะเล่นได้ง่ายแบบมากๆเนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ย ไม่มีปัญหา ถ้ามีเกิน เช่นไคโดวิ่ง เกิน เห็นไหม ไม่ใหญ่ เกิน อ่า คิดรอ เกิน เนี่ย อย่างเงี้ย เกิน ถือว่าได้ฟรี ไม่ต้องซีเรียส ตัวไหนเกินถือว่าได้ฟรี ไม่ คือไม่ต้องไปใส่ใจมาก ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ชี้เป้าทุกอย่างให้ครบแล้วนะครับ ดังนั้นย้ำอีกที ก่อนจะเติมคำนวณให้ดีว่ามูลค่า ไอ ดี เนี่ย มันเท่าไหร่ และค่อยเติม อันนี้อยากจะสรุปให้ตรงนี้ เช่นสมมติถ้าคุณมองว่าเฮ้ยเติมแล้วราคา ไอ ดี ถึง ห้าพัน เติมเลย โอเคไหมอ่ะเช่นอย่าง ไอ ดี ของผมเนี่ย ผมซื้อมาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ราคาพันเดียว คุณว่าตอนนี้ผมขาย หนึ่งพัน ไหม เกิน สองพัน อยู่แล้วเนี่ยอ่ะ อันนี้คือตีตีแบบตีต่ำเลยนะ สองพัน อยู่แล้ว ตอนนี้ได้ละ ไอ ดี เนี่ย เพราะว่าเพชรอ่ะ ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ที่เหลือไปใช้ตอนหกปีได้เลย เศษตรงนี้ก็มี เห็นไหมอ่า อ่ะ ถือว่าบอกเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนใครชอบก็หากงงและสงสัยถามใต้เม้นต์นะครับ หรือว่าจะตามผมเรื่อยๆก็ได้ เดี๋ยวบอกให้เรื่อยๆอยู่ละ